ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณนะคะ ได้รับข้อความว่าเก็บเงินค่ะนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทำจะได้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถต่างๆ ที่มีในการลงมือทำในเวลานี้นะคะ หรือมีประสบการณ์อะไรบางอย่างเดิมๆที่เคยผ่านมา มาแสดงออกเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โอกาสมันแล้วทำให้เต็มที่ค่ะ ผลลัพธ์เกิดขึ้นจากการกระทำนะคะ การเงินก็เช่นกันค่ะ จะมีเรื่องของการจัดสรรในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งรายรับและรายจ่ายนะคะ อยู่ในช่วงการวางแผน เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินจะบริหารจัดการได้ลงตัวค่ะ ความรักคนมีคู่ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการห่วงใยใส่ใจกันนะคะ หรือว่าเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน ทิศทางเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้หรือมั่นคงมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ คนโสดใครบางคนชัดเจนในเรื่องของการแสดงออกห่วงใยใส่ใจคุณนะคะ คอยห่วงคอยใส่ใจ คอยสอบถาม ดูแลอย่างใกล้ชิดเรียกได้ว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ทำความคุ้นเคยด้านความรักและความสัมพันธ์ที่ดีในวันนี้ค่ะ